ว่ากันว่านะครับพลังของโทเนริเนี่ยสามารถทำลายอุตะได้เลยเฮ้ยอุตะมีถึงจอมมารเลยนะมันจะเป็นไปได้อย่างนั้นเหรอกราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีประเด็นระหว่างตัวของโทเนรินะครับปะทะกับตัวน้องอุตะนั่นเองนะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีคนนะครับขอเข้ามานะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ขอเข้ามาว่านะครับ
พี่ครับพี่ ผมขอโทเนริไดนารูโตะเนี่ยปะทะกับอุตะให้หน่อยนะครับพี่ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าใคร มันจะชนะนะพี่
โอเคนะครับในเมื่อขอเข้ามาแล้วเนี่ยทางเรานะครับก็จะจัดเตรียมให้อย่างดีเลยนะครับทุกคนซึ่ง skill ในการวัดนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมีทางด้าน power นะครับ strength speed durability นะครับ ability IQ แล้วก็ hack นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับวันนี้นะซึ่งก็จะไม่ได้เอาอะไรมากมายนะครับเนื่องจาก2คนเนี่ยมีพลังที่แบบว่ามหาศาลกันอย่างมากนะครับเพราะงั้นนะครับตรงนี้เนี่ยเรานะครับจึงนำมาเพียงเท่านี้นะครับเพื่อไม่ให้เนี่ยมันเยอะจนเกินไปนั่นเองนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะครับทางด้าน power เนี่ยนะครับหรือพลังเนี่ยผมก็ขอมอบกับตัวของน้องอุตะเลยแล้วกันนะครับตัวของน้องอุตะนะครับมีพลังเนี่ยที่สามารถทำลายล้างโลกได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยพลังของเขาเนี่ยสามารถแผ่กระจายไปทั่วโลกได้เลยนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างน่ากลัวเป็นอย่างมากนะครับซึ่งพลังของเขานะครับก็คือการร้องเพลงนั่นเองนะครับทุกคนนะฮะการร้องเพลงมันน่ากลัวยังไงครับซึ่งการร้องเพลงของน้องอุตะเนี่ยจะแตกต่างจากอย่างอื่นอย่างใดมากเลยนะครับมันไม่ใช่การร้องเพลงธรรมดานะครับการร้องเพลงของอุตะนะครับจะดึงนะครับผู้คนเนี่ยนะครับเข้าสู่นะครับโลกของอุตะเวิร์นั่นเองนะครับซึ่งโลกของอุตะเวิร์เนี่ยนะครับในตัวของน้องอุตะเนี่ยนะครับสามารถทำอะไรก็ได้ดั่งใจนึกก็ว่าได้นะครับในตัวของโลกของน้องนะเอาง่ายๆคือนะครับถ้าเข้าสู่โลกของอุตะแล้วก็นะครับทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องเป็นดั่งใจของอุตะนั่นเองนะฮะก็คือนะครับน้องอุตะเนี่ยจะสามารถชี้นกเป็นนกนะครับชี้ไม้เป็นไม้เลยก็ว่าได้นะครับเสกเป็นตุ๊กตาอย่างง่ายดายด้วยนะครับทุกคนแถมขังหน่วงเหนี่ยวได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับไม่มีทางสามารถออกมาได้เลยนะถ้าเข้าสู่โลกนี้แล้วแต่การนะครับที่จะออกมาได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเฉลยนะครับว่าออกมาได้อย่างไรนะครับก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับทุกคนนะพลังของน้องอุตะเนี่ยมหาศาลยังไงนะครับก็ต้องเล่ากันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับว่าพลังของน้องเนี่ยนะครับยิ่งมีตัวที่สามารถ stream ได้หรือว่า on air ได้เนี่ยพลังของน้องนะครับจะยิ่งทรงพลานุภาพอย่างมากเลยนะครับตรง power ตรงนี้เนี่ยเพราะงั้นเนี่ยผมถึงมอบเป็นน้องอุตะนะครับเดี๋ยวทำไมโทเนริเนี่ยถึงไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องมาอธิบายอีกแบบหนึ่งนะโทเนรินะครับแค่ผ่าดวงจันทร์นะครับ มีพลังเนี่ยในแบบประมาณแบบดวงจันทร์นะครับซึ่งดวงจันทร์นั้นนะครับก็จะเป็นที่ดวงจันทร์เนี่ยของเซโนวิถีนะครับสร้างขึ้นนะครับแน่นอนว่าอาจจะเล็กจริงประมาณหลายเท่าอยู่นะครับแต่ก็เป็นดวงจันทร์แหละนะครับทุกคนแต่ก็ถือว่าเป็นการผ่าดวงจันทร์นะครับแต่นะครับพลังของอุตะเนี่ยก็คือกระจายทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะฮะและซึ่งถ้าให้เปรียบกันนะครับพลังระดับดวงจันทร์กับพลังระดับโลกเนี่ยมันก็คงจะสู้เรื่องพลังระดับโลกไม่ได้หรอกนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมอบให้เป็นน้องอุตะนะครับที่ได้ทาง power ไป นะต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน strength นะครับความแข็งแกร่งทางกายภาพตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของโทเนริละกันนะฮะทำไมถึงมอบให้โทเนรินะครับโทเนริเนี่ยสามารถต่อกรกับตัวของนารูโตะเนี่ยนะครับที่มีความแข็งแกร่งทางกายภาพเนี่ยเป็นอย่างมากได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แตกต่างจากน้องอุตะแล้วนะครับซึ่งเธอเนี่ยเน้นใช้พลังซะมากกว่านะครับไม่ค่อยได้ใช้ตัวทางกายภาพนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมอบกับตัวของโทเนรินั่นเองอย่างง่ายๆเลยนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน speed นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขอมอบกับตัวของโทเนริแล้วนะครับที่ต่อสู้กับนารูโตะเนี่ยบนดวงจันทร์นะครับแน่นอนว่าสามารถตามความเร็วของนารูโตะเนี่ยที่มีความเร็วอย่างมากเนี่ยได้นะครับซึ่งก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดาอย่างมากแล้วนะครับซึ่งตามความเร็วของนารูโตะทันนะครับแถม speed พอๆกันด้วยในระดับหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ให้เนี่ยก็คงไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าน้องอุตะเนี่ยก็ไม่ได้รวดเร็วอะไรมากนักนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเธอเน้นใช้พลังมากกว่านะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องคิดมากนะครับ feat เนี่ยโทเนริปะทะกับนารูโตะนะครับตรงนั้นแหละเราก็จะเห็นความเร็วของโทเนริเองนะต่อมาก็จะเป็นทางด้าน durability นั่นเองนะฮะหรือความทนทานนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ขอมอบกับตัวของโทเนริเลยละกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับสามารถต่อสู้กับนารูโตะเนี่ยที่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเนี่ยหรือความทนทานอย่างมากเนี่ยได้นะครับย้ำนะครับว่าเป็นกายภาพนะครับไม่เอาพลังมาหลอมรวมด้วยนะครับซึ่งตัวโทเนริเนี่ยก็มีในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเอาง่ายๆคือต่อกรกับนารูโตะได้ครับเรียกก็ได้ว่าถึกแล้วนะถ้าไม่ถึกเนี่ยก็คงจะรับหมัดนารูโตะไม่ได้หรอกครับจริงๆนะฮะก็คงจะน็อกไปตั้งแต่หมัดแรกแล้วอะไรอย่างนี้นั่นแหละทุกคนนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยนะครับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายหรือความทนทานเนี่ยเหมาะสำหรับโทเนริมากที่สุดแล้วนะครับตัวน้องอุตะเองก็เป็นผู้หญิงที่บอบบางด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเธอนะครับถ้าไม่รวมร่างกับตัวของทอสมูซิก้าเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกครับต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน ability นั่นเองความสามารถตรงนี้เนี่ยนะครับผมขอมอบกับตัวของน้องอุตะเลยละกันนะครับความสามารถของอุตะนะครับอุตะเนี่ยเธอนะครับเป็นผู้ที่กินผลอุตะอุตะเข้ามาครับหรือผลในการร้องเพลงนั่นเองนะตามชื่อเธอเลยนะฮะซึ่งเธอเนี่ยนะครับความสามารถในการร้องเพลงเนี่ยเธอเนี่ยสามารถดึงคู่ต่อสู้นะครับเข้าไปยังโลกของเธอได้แน่นอนนะเข้ามาโลกปุ๊บแล้วนะฮะทำอะไรได้บ้างครับเสกจับทำลายนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยครบรูปแบบเลยนะครับซึ่งทำอะไรได้ทุกอย่างดังใจนึกเลยนะครับเข้ามาในโลกเธอแล้วนะครับเธอเนี่ยไม่จำเป็นต้องร้องเพลงนะครับแค่กระดิกนิ้วนะครับก็สามารถใช้พลังของเธอเนี่ยได้อย่างตามใจแล้วนะครับเรียกได้ว่าโกงมากๆเลยนะครับนี่ยังไม่เข้าแฮกเลยนะเอาง่ายๆก็คือความสามารถของน้องเนี่ยก็คือแล้วแต่ใจน้องนะครับอยากทำอะไรก็ทำนะครับในเมื่อร้องเพลงปุ๊บเข้าสู่โลกปั๊บแล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องร้องเลยก็ได้สามารถใช้พลังเธอได้นะครับข้างในนั้นนะต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน IQ นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ขอมอบให้กับทั้ง2คนเลยละกันนะครับเนื่องจากตัวของโทเนริเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ฉลาดเป็นอย่างมากนิ่งสุขุมไว้ด้วยนะครับตัวของน้องอุตะเองก็เช่นกันนะครับตัวเธอเนี่ยนะครับเห็นเป็นคนอย่างเงี้ยแต่เธอเนี่ยก็ฉลาดสุดๆเลยนะครับเรียกได้ว่าฉลาดแบบ สุดๆเลยอะตัวเธอใน Daily Day นะครับแน่นอนเลยว่าเธอเนี่ยนะครับคอยศึกษาเล่าเรียนหนังสือตำราต่างๆเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับรวมทั้งการร้องเพลงของเธอเนี่ยบทใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับแน่นอนการศึกษาตำราตรงนี้เนี่ยซึ่งก็แน่นอนรวมถึงความฉลาดของเธอเนี่ยเป็นอย่างมากด้วยนะครับแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้เผยอะไรให้เห็นมากนะครับแต่ซึ่งเราเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงเช่นกันนะครับดูจาก feat ตอนเด็กๆแล้วนะครับที่นะครับหลอกลูฟี่ได้นะฮะก็แน่นอนแหละก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับแต่ตอนเด็กเนี่ยก็ยังไม่ได้ฉลาดมากยังไม่ได้รับการเรียนรู้มากนะครับแต่พอโตมาเนี่ยเธอเนี่ยได้รับการฝึกฝนมานะครับเลี้ยงดูมาอย่างดีนะครับเรียกได้ว่าให้การศึกษาเนี่ยอย่างดีเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะงั้นนะครับผมเนี่ยถึงให้ IQ ทั้งสองเท่ากันนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน hack นั่นเองนะครับอย่างสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยผมขอมอบให้กับตัวของอุตะเลยละกันนะครับทำไมอุตะถึงได้ hack ไปนะครับอย่างแรกเลยต้องอธิบายเรื่องพลังของน้องอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับซึ่งน้องเนี่ยนะครับในการใช้ตัวของทอสมุจิก้าเนี่ยนะครับหรือบทเพลงแห่งต้องสาปเนี่ยนะครับหรือบทเพลงของจอมมารเนี่ยเอาง่ายๆคือการอัญเชิญจอมมารออกมานะครับซึ่งจอมมารตัวนี้ก็จะมีพลังนะครับในการทำลายล้างโลกอย่างง่ายดายนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าทั้งโลกเนี่ยหวาดกลัวเป็นอย่างมากเลยนะครับจอมมารตัวนี้นะครับสามารถเนี่ยออกมาได้ก็ต่อเมื่ออุตะเนี่ยร้องเพลงนะครับเมื่อบวกกับพลังของอุตะนะครับทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นดั่งใจเลยก็ว่าได้นะครับพอเขาอยู่ในโลกอุตะแล้วก็นะฮะจอมมารตัวนี้จะมีตัวตนทั้ง2โลกนะครับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับและก็โลกแห่งของอุตะเวอร์นั่นเองนะครับซึ่งเอาง่ายๆนะครับการที่จะออกมาจากโลกอุตะเวอร์ได้นั้นนะครับต้องทำลายจอมมารเนี่ยทั้ง2ที่เลยนะครับทุกคนนะฮะก็คือโลกของอุตะนะครับและก็โลกแห่งความเป็นจริงด้วยนะครับซึ่งเอาง่ายๆเนี่ยการ battle 1-1เนี่ยจะชนะอุตะได้เนี่ยคือต้องมีพลังเนี่ยที่เหนือกว่านามธรรมขึ้นไปเว้ยทุกคนนะฮะฟังตรงนี้เลยนะครับซึ่งตัวของจอมมารเนี่ยนะครับจัดการทางด้านเดียวไม่ได้นะครับถ้าตีด้านเดียวเนี่ยคือไม่สามารถตีเข้าได้นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยลูฟี่ก็โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าตีไม่ได้เว้ยตีไม่สะกิดเลยครับตีไม่ถึงด้วยนะฮะนั่นแหละครับคือ feat ของจอมมารนะครับว่าตีไม่ได้ฆ่าไม่ได้นะครับต้องโจมตีพร้อมกันทั้ง2ด้านและเป๊ะๆด้วยนะครับทุกคนซึ่งถ้าหากตรงนี้เนี่ยตัวอุตะตายนะครับตอนที่ยังมีจอมมารอยู่เนี่ยแน่นอนว่าโลกของอุตะเวอร์เนี่ยก็จะดับสูญแล้วก็จะกลายเป็นโลกของจอมมารนะครับพอกลายเป็นโลกของจอมมารแล้วนะครับทุกคนเนี่ยก็จะไม่สามารถออกมาได้ชั่วนิจนิรันดร์นั่นเองนะครับจริงๆนะครับแค่ความสามารถของอุตะเพียงคนเดียวเนี่ยก็เรียกได้ว่าโกงแบบมากๆแล้วนะครับคือมันโกงจริงๆเว้ยแค่ร้องเพลงเข้าไปนะครับนิดเดียวนะครับแน่นอนนะผู้ฟังเนี่ยตกเข้าสู่โลกของอุตะแล้วนะครับซึ่งโลกของอุตะเนี่ยอุตะจะทำอะไรก็ได้เว้ยทุกคนแค่กระดิกนิ้วอ่ะเอาง่ายๆคือโหดมากๆนะครับในโลกของเธอเนี่ยคือเธอทำเป็นอะไรก็ได้เป็นพระเจ้าในโลกของตัวเองนะฮะเพราะงั้นตรงนี้นะครับด้าน hack เนี่ยผมถึงให้อุตะเลยนะครับเรียกได้ว่าขาดมากๆเลยแหละครับแม้ว่าโทเนริเนี่ยจะมีจัดกงจัดกระอะไรมหาศาลก็ตามแต่นะครับแต่มันนะครับก็ไร้ผลนะครับเมื่ออยู่ต่อหน้า hack ของอุตะนั่นเองนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันดีกว่าว่าใครนะครับจะเป็นผู้ที่ชนะนะฮะคนที่ชนะก็คือ ตัวของน้องอุตะนั่นเองนะฮะทำไมถึงชนะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าอุตะเนี่ยมี hack ที่สุดจะโกงอย่างมากเลยนะครับรวมทั้งพลังที่โคตรจะโกงของเธอนั่นเองนะฮะและแน่นอนนะครับว่าฆ่าเธอไม่ได้หรอกนะครับต้องจัดการทั้ง2โลกนั่นเองนะฮะทุกคนและนี่นะครับเป็นการ battle 1-1นะครับซึ่งโทเนริเนี่ยก็เสียเปรียบด้าน hack ด้วยละกันนะครับซึ่งโทเนริเนี่ยก็ไม่ได้มีพลังนะครับที่มากมายหรือเหนือกว่าตัวของนามธรรมอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลยสู้ของอุตะไม่ได้นั่นเองนะฮะหากใครนะครับมีผลการวิเคราะห์เนี่ยที่แตกต่างจากพี่ยังไงก็สามารถวิเคราะห์หรือคอมเมนต์ได้เลยนะครับซึ่งพี่เนี่ยอาจจะไม่ได้บอกละเอียดทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นการสรุปยิบย่อยมาให้น้องๆเนี่ยได้ฟังกันนะครับเพลินๆนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นการวิเคราะห์ล้วนๆเลยนะครับทุกคนนะแต่ว่าข้อมูลเนี่ยก็จะมาจากตัวของมังงะและเมะโดยตรงทั้งหมดเลยนะครับทุกคนและท้ายคลิปนี้นะครับหากใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle ด้วยกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซี Battle ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะฮะบ๊ายบาย